องค์กรธุรกิจเพื่อสังคมนะครับเป็นองค์กรรูปแบบใหม่หรือเป็นองค์กรสายพันธุ์ใหม่นะครับที่จะสามารถเข้ามาปิดจุดอ่อนองค์กรดั้งเดิมต่างๆได้องค์กรภาครัฐนะครับมีหน้าที่นะครับแล้วก็มีบทบาทในการที่จะจัดสรรทรัพยากรต่างๆการ ทำโครงสร้างพื้นฐานนะครับบริการต่างๆให้กับสังคมนะครับให้คนในสังคมอยู่กันได้อย่างราบรื่นนะครับมีสวัสดิการต่างๆเพียงพอในการดำเนินชีวิตเรื่องของการควบคุมดูแลความสงบเรียบร้อยของสังคมให้อยู่ในสภาวะที่ปกตินะครับ มีคำถาม ที่เกิดขึ้นมาตลอดนั่นก็คือเรื่องของปัญหาคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นนะครับในองค์กรภาครัฐทั่วโลกนะครับ เนื่องจากการบริหารงานที่มีลำดับขั้นตอนมากนะครับเป็นแนวดิ่งนะครับการต่อต้านการเปลี่ยนแปลงนะครับเนื่องด้วยมีลำดับชั้นมีขั้นตอนนะครับมีโครงสร้างที่หลากหลายเพราะฉะนั้นการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆการดำเนินงานในเรื่องต่างๆเนี่ยจะค่อนข้าง ลำบากแล้วก็ค่อนข้างช้ากว่าองค์กรโดยทั่วไป ทุกวันนี้นะครับทรัพยากรของภาครัฐเนี่ยน้อยลงไปเรื่อยๆปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะต้องใช้งบประมาณจำนวนมหาศาลในการที่จะเข้าไปแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นหน้าที่หลักขององค์กรภาครัฐเนี่ยที่เมื่อก่อนทำหน้าที่เปรียบเสมือนผู้ตระเตรียมทรัพยากรพื้นฐานแต่เพียงผู้เดียวให้กับสังคมหรือเป็น sole provider ให้กับสังคมนะครับบทบาทของ sole provider ที่แสดงโดยภาครัฐก็จะลดบทบาทลงไปเรื่อยๆเพราะไม่สามารถที่จะหาทรัพยากรต่างๆมาตระเตรียมให้เพียงพอกับประชาชนในประเทศของตัวเองได้นะครับ บทบาทและข้อดีขององค์กรการกุศลนะครับนั่นก็คือการแก้ปัญหา ต่างๆในสังคมอย่างจริงจังนะครับมีความรู้ความสามารถ ทางด้านการแก้ปัญหาอย่างลึกซึ้งนะครับการเข้าไปมีบทบาทในการเป็นองค์กรสนับสนุนนะครับในการแก้ปัญหาต่างๆให้กับองค์กรทั่วๆไปนะครับที่สนใจที่จะแก้ปัญหาใดปัญหาหนึ่งองค์กรการกุศลต่างๆเกิดขึ้นจำนวนมากนะครับทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นการแข่งขันในเรื่องของการ รับการจัดสรรงบประมาณหรือการของงบประมาณมาเพื่อแก้ปัญหาสังคมต่างๆเนี่ยก็จะลดน้อยลงตามไปด้วยเนื่องด้วยบริหารหรือดำเนินงานโดยคนที่เป็นอาสาสมัครหรือคนที่สนใจปัญหาสังคมสิ่งแวดล้อมต่างๆด้วยตัวเองนะครับแต่ไม่ได้มีความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านการบริหารองค์กรการจัดการนะครับ การทำธุรกิจการหารายได้ต่างๆตรงนี้ก็ ยังไม่สามารถที่จะทำให้องค์กรเนี่ยบริหารงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับการเลี้ยงตัวเองได้ขององค์กรเหล่านี้ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับเนื่องด้วยต้องอาศัยงบประมาณนะครับการขอทุนจากหน่วยงานจากภาครัฐพอไม่สามารถหารายได้ด้วยตัวเองได้นะครับเราก็ต้องรองบประมาณจากทางหน่วยงานต่างๆมาสนับสนุนเนี่ยก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถอยู่รอดได้ยากขึ้นณปัจจุบัน องค์กรธุรกิจสามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้คนในสังคมและก็ชุมชนได้สามารถยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของคนในสังคมได้ดียิ่งขึ้นเพราะว่าสามารถผลิตนะครับสามารถสร้างสรรค์สินค้าและบริการที่แปลกใหม่สินค้าบริการที่เป็นเทคโนโลยีที่มาสามารถทำให้ชีวิตคนสะดวกสบายขึ้นนะครับไม่ต้องใช้ชีวิตลำบากเหมือนเมื่อก่อนสร้างเม็ดเงินสร้างรายได้นะครับแล้วก็ต้องเสียภาษีให้กับภาครัฐนะครับภาครัฐก็จะเอาเงินภาษีขององค์กรธุรกิจเหล่านี้นะครับไปขับเคลื่อนสังคมสร้างสรรค์สิ่งต่างๆวางโครงสร้างต่างๆพื้นฐานให้กับสังคมเนื่องด้วยต้องบริหารงานให้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับบริหารงานเพื่อให้ได้กำไรสูงสุดนะครับลดต้นทุนให้ต่ำสุดนะครับอาจจะส่งผลกระทบต่อการกระบวนการในการผลิตต่างๆนะครับซึ่งจะส่งผลต่อการทำลายสิ่งแวดล้อมสร้างปัญหาทางอ้อมให้กับสังคมในเรื่องของการสร้างกระแสของการบริโภคนิยมให้เกิดขึ้นกับคนในสังคมนะครับทำให้คนบริโภคมากนะครับใช้สินค้าเกินความจำเป็นใช้สินค้าฟุ่มเฟือยอะไรต่างๆ นั่นก็ถือว่าเป็นช่องว่างนะครับที่ทำให้เกิด กระแสขององค์กรรูปแบบใหม่นะครับที่จะมาบริหารและจัดการการดำเนินองค์กรของตัวเองให้มี ประสิทธิภาพนะครับและปิดจุดอ่อนต่างๆข้อเสียต่างๆขององค์กรดั้งเดิมให้ได้ องค์กรธุรกิจเพื่อสังคมก็จะเป็นองค์กรรูปแบบใหม่นะครับที่จะดึงจุดเด่นขององค์กรดั้งเดิมสามประเภทเข้ามาผนวกรวมกันนะครับก็จะต้องทำตัวเป็นเปรียบเสมือนองค์กรที่สนับสนุนและสร้างเครือข่ายให้กับคนในสังคมนะครับสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้สร้างกำไรและก็สร้างการเติบโตได้ดี รวมทั้งบริหารจัดการได้ยอดเยี่ยมการเข้าใจปัญหาสังคมอย่างลึกซึ้งสามารถแข่งขันได้ สามารถหาทุนได้ด้วยตัวเอง ไม่ทำให้เกิดการคอร์รัปชันพัฒนาและก็ปรับปรุงตัวเองเพื่อให้มีประสิทธิภาพในการดำเนินงานมากยิ่งขึ้นพร้อมที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงพร้อมที่จะหาทรัพยากรหาทุนจากทุกๆที่ดำเนินองค์กรโดยคำนึงถึงสังคมสิ่งแวดล้อมเป็นตัวตั้งไม่สร้างการบริโภคนิยมที่เกินเหตุรวมทั้งพัฒนาสังคมชุมชนและโลกไปพร้อมๆกันไม่ใช่ว่าจะมีองค์กรใดองค์กรหนึ่งมีแต่ข้อดีหรือมีแต่ข้อเสียแต่องค์กรธุรกิจเพื่อสังคมจะพยายามพัฒนาตัวเองให้เป็นองค์กรทางเลือกใหม่ให้กับคนที่สนใจที่จะทำหรือสร้างธุรกิจของตัวเองขึ้นมาให้เป็นธุรกิจเพื่อสังคมนะครับมีรายได้เติบโตได้ด้วยตัวเองนะครับสามารถสร้างเครือข่ายและก็สนับสนุนคนในสังคมชุมชน แวดล้อมของตัวเองได้ดียิ่งขึ้นนะครับรวมทั้งสามารถแก้ปัญหาสังคมได้อย่างถูกต้องและก็ตรงจุดด้วย ขยายสเกลได้นะครับที่จะช่วยเหลือสังคมและองค์กรก็เติบโตตามไปด้วย